กลุ่มนักเคลื่อนไหวนั้นนะครับ มีจุดประสงค์เดียวกัน แต่จะมีความแตกต่างกันในเรื่องความเป็นมาของแต่ละบุคคลในกลุ่มนะครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับเราก็จะมาดูการ organize นะครับการวางองค์ประกอบของบทความนะครับว่ามีองค์ประกอบส่วนไหนบ้างนะครับองค์ประกอบหลักๆก็คือ 1 จะมี topic 2 นะครับมันจะมี body นะครับ body นะครับส่วน body นะครับส่วนที่ 3 ก็คือจะเป็นส่วนของ conclusion นั่นเองนะครับ3ส่วนใหญ่ๆเนี้ยนะครับก็จะมี topic มี body มี conclusion นะครับ body ก็คือตัวเนื้อเรื่องนะครับ conclusion ก็คือตัวสรุปนั่นเองนะครับเมื่อนักศึกษาเข้าใจแล้วว่า paragraph หนึ่งนะครับมันจะมีองค์ประกอบอยู่ 3 อย่างนะครับนักศึกษาก็จะมีความชัดเจนมากขึ้นในการอ่านนะครับต่อไปนะครับเราก็จะมาดูตัวอย่างของบทความนะครับที่ประกอบไปด้วยองค์ประกอบทั้ง 3 อย่างนี้นะครับแล้วเราก็มาดูรายละเอียดว่านะครับแต่ละองค์ประกอบเนี้ยมันจะมีความสำคัญอย่างไรกับ paragraph นะครับเนื้อเรื่องที่อาจารย์จะให้เราดูก็คือมันจะมี topic อยู่แล้วนะครับ topic นี้ก็คือ transnational activist group ก็คือกลุ่มนักเคลื่อนไหวนานาชาตินั่นเองนะครับ transnational activist group นะครับก็คือกลุ่มเคลื่อนไหวต่างๆนั่นเองนะครับเราก็จะมาดูนะครับว่าเขาวางรูปแบบของ paragraph นี้ไว้ว่าอย่างไรนะครับเราลองมาดูทีละประโยค Interest in transnational activist group นะครับ such as Greenpeace European Nuclear Disarmament นะครับหรือ END and Amnesty International has been surging นะครับนักศึกษาจะเห็นว่าลักษณะบทความนี้นะครับเขาจะวางประโยคแรกนะครับเป็น main idea นะครับเป็น main idea ในลักษณะของรูป paragraph นี้เป็น paragraph สั้นนะครับเป็น paragraph สั้น ดังนั้นมันจะมีแค่1ย่อหน้านะครับเราก็จะไปเรียนรู้ว่าเราจะจับ main idea supporting idea หรือ conclusion อย่างไรนะครับอันนี้ชัดเจนเลยว่าประโยคแรกเขาระบุไว้เลยนะครับว่ากลุ่มนักเคลื่อนไหวทางการเมืองเนี้ยนะครับเราจะเริ่มเห็นมีคุณค่ามีอะไรนะครับอย่างเช่นกลุ่ม Greenpeace European Nuclear Disarmament นะครับปลดอาวุธ แล้วก็ Amnesty International นะครับก็คือกลุ่ม ลี้ภัยทางการเมืองนะครับ อันนี้เป็น main idea เลยนะครับที่เราจะเริ่มพูดถึงแล้วเราต้องมี supporting idea มารองรับในขั้นตอนต่อไปนะครับ ทีนี้พอประโยคที่2นะครับจะเริ่มเป็น supporting idea นะครับ Much of this new attention in the part of student of international relations is directed at showing that trans-international activists make a difference in address to the world affair that the shape condition which influence how their particular course นั่นเองนะครับเขาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงนะครับส่วนมากนี้จะเกิดกับนักศึกษานานาชาตินะครับที่รวมตัวกันนะครับในการตั้งกลุ่มนักเคลื่อนไหวของโลกนะครับกลุ่มต่างๆ นั่นเอง Recent scholarship demonstrate, for example, that Amnesty International and Human Rights Watch have changed state human rights in particular countries นะครับเขาบอกว่าการศึกษานักศึกษานะครับได้ยกตัวอย่างแล้วได้แสดงเห็นแล้วว่านะครับกลุ่มเคลื่อนไหวทางการเมืองนี้นะครับจะสร้างนะครับความเปลี่ยนแปลงในเรื่องต่างๆ อย่างเช่น human rights นะครับจากกลุ่ม Amnesty International ก็คือเขาจะเปลี่ยนแปลงในบทบาทของการมีสิทธิมนุษยชนนะครับของโลก Other studies have shown that environmental group have influenced negotiation over environment protection of ocean, ozone layer and Antarctica นะครับและมากกว่านั้นแล้วนะครับมากกว่านั้นแล้วนะครับกลุ่มนักเคลื่อนไหวนะครับทางสิ่งแวดล้อมนะครับหรือเราเรียกกลุ่มนี้ว่า Greenpeace นั่นเองนะครับก็จะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับสิ่งแวดล้อมนะครับ เช่นการเปลี่ยนแปลงทางการรักษาชั้นโอโซนนะครับ แล้วก็มหาสมุทรหรือรวมทั้งการเปลี่ยนแปลงของขั้วโลกเหนือด้วยนะครับ อันนี้คือกลุ่มนักเคลื่อนไหวทางสิ่งแวดล้อมนะครับ ทีนี้ still others have shown that peace group have shaped nuclear policy นะครับ regarding employment in Europe during the Cold War influenced Soviet นะครับ และก็ยังมีกลุ่มนะครับที่ศึกษานะครับ แล้วก็เป็นกลุ่มนักเคลื่อนไหวที่จะพยายามลดนะครับอาวุธนิวเคลียร์นะครับ มีนโยบายลดอาวุธนิวเคลียร์นะครับ สืบเนื่องมาจากการใช้อาวุธนิวเคลียร์ช่วงสงครามเย็นนะครับกับประเทศโซเวียตนั่นเองนะครับกลุ่มนี้นะครับต่อไปนะครับ This work is important especially insofar as it establishes the increasing of transnational non-governmental organization NGOs on state นะครับทีนี้เขาบอกว่านะครับการศึกษาเนี้ย this work เนี้ยงานเนี้ยนะครับเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับโดยการจัดตั้งนะครับของนักเคลื่อนไหวนานาชาตินะครับที่ ไม่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลหรือเราเรียกว่า non government organization คือ NGO นั่นเองนะครับ โดยกลุ่มนักเคลื่อนไหวเนี้ยจะไม่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลนะครับ เป็นกลุ่มนักเคลื่อนไหวอิสระนะครับ Nonetheless, it misses different but related dimension of activist group, the attempt by activists to shape public affair by working with and across society themselves นะครับอย่างไรก็ตามนะครับ กลุ่มนักเคลื่อนไหวเนี้ยนะครับก็ยังผิดพลาดนะครับในด้านความแตกต่างของบุคคลนักเคลื่อนไหวเองนะครับที่มีความแตกต่างกัน แต่สามารถมาทำงานร่วมกันอย่างมีเป้าหมายเดียวกันนะครับขององค์กรนะครับ อันนี้เป็นการวางรูปแบบของ paragraph นะครับที่เป็น paragraph ย่อหน้าเดียวนะครับ สั้นๆ แต่มีองค์ประกอบที่ครบทุกองค์ประกอบนะครับ ก็คือมีทั้ง topic นะครับที่เป็นหัวข้อเรื่องนะครับ และอย่างที่2นะครับก็คือมี main idea มี supporting idea นะครับ แล้วก็มีบทสรุป conclusion นั่นเองนะครับ อาจารย์ก็จะ mark ไว้นะครับว่าประโยคที่1นะครับ ประโยคที่ 1 นั่นเองก็คือเป็น main idea นะครับของข้อความที่มี paragraph เดียวนะครับ main idea นะครับก็คือเป็นการพูดถึงกลุ่มนักเคลื่อนไหวของโลกนะครับ กลุ่มต่างๆนะครับ ประโยคที่2นะครับที่อาจารย์mention ไว้นะครับในวงเล็บนะครับ ก็จะเป็นประโยคต่างๆที่เราเรียกว่า supporting idea นะครับ ในเมื่อกล่าวถึงกลุ่มต่างๆแล้วก็จะมีการอธิบายว่าแต่ละกลุ่มต่างๆนั้นเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ทำงานเกี่ยวกับอะไรนะครับ อันนี้เป็น second sentence ก็คือ sentence ที่2นะครับก็เป็น supporting idea ทีนี้ประโยคถัดไปนะครับประโยคถัดไปนะครับที่อาจารย์ mark ไว้ก็คือประโยคที่ 3 ถึงประโยคที่ 5 นะครับ พวกนี้นะครับจะเป็นประโยคที่เป็น supporting idea เหมือนกันนะครับ อย่างประโยคที่2เนี้ย support main idea ทีนี้ประโยคที่ 3 ถึงประโยคที่ 5 ก็จะ support ของประโยค supporting idea อีกทีหนึ่งนะครับ นักศึกษาก็ลองดูรายละเอียดไปนะครับ ว่าแต่ละประโยคนะมันสนับสนุนกันยังไงนะครับ เรามีประโยคหลักก็คือใจความสำคัญ เรามีประโยครองก็คือเขาเรียกว่าอะไรประโยคสนับสนุนใจความสำคัญ ทีนี้เพื่อเพิ่มน้ำหนักนะครับ เราก็ต้องมีประโยคที่สนับสนุนประโยคสนับสนุนอีกทีหนึ่งว่าแต่ละตัวนั้นมีปลีกย่อยลงไปอย่างไรก็คือประโยคที่ 3 ถึง 5 ที่อาจารย์mention ไว้นะครับก็คือ supporting of the supporting ideas นั่นเองนะครับก็คือ support รองลงมาอีกนะครับ ทีนี้รูป paragraph มาถึงประโยค สนับสนุนแล้วนะครับ อย่างสุดท้ายเลยก็คือเขาเรียกว่า conclusion นะครับเป็นลักษณะของการสรุปเนื้อเรื่องสรุป paragraph ที่เขียนมาทั้งหมดเลยว่าเป็นอย่างไรนะครับ อย่างเช่นนะครับใน paragraph นี้นะครับ ที่อาจารย์ยกตัวอย่างมานะครับ ประโยคที่ 7 นะครับจะอยู่ในลักษณะของ conclusion นั่นเอง เขาจะสรุปว่าอย่างไรก็ตามนะครับ กลุ่มนักเคลื่อนไหวกลุ่มต่างๆนะครับของกลุ่มระหว่างประเทศนี้นะครับนักเคลื่อนไหวนานาชาตินี้นะครับจะมีจุดประสงค์เดียวกันก็คือการสนับสนุนพัฒนานะครับให้มีสังคมที่ดีขึ้น แต่ว่าจุดที่พลาดไปก็คือในกลุ่มนักเคลื่อนไหวต่างๆเนี่ยจะมีความแตกต่างที่มาของตัวเองนะครับที่มาของกลุ่มนักเคลื่อนไหวเองว่ามีความแตกต่างกันที่มาทำงานร่วมกันนะครับถ้าเราพูดถึงในจุดนี้มันก็จะทำให้ในประโยคสรุปนี้นะครับจะเป็นการสรุปว่ากลุ่มนักเคลื่อนไหวนั้นนะครับมีจุดประสงค์เดียวกัน แต่จะมีความแตกต่างกันในเรื่องความเป็นมาของแต่ละบุคคลในกลุ่มนะครับแต่มาทำงานเพื่อจุดประสงค์เดียวกันเพื่อองค์กรของโลก อันเนี้ยนะครับเขาจะสรุปว่าใน paragraph เนี้ยในเนื้อหาเนี้ยมันยังมีconflict อยู่นะครับเป็นบทสรุปของบทความนี้นะครับ ทีนี้อาจารย์ก็จะขอสรุปนะครับว่านะครับ paragraph organization นะครับโดยหลักๆแล้วนะครับก็จะมี1นะครับถ้าเป็น paragraph สั้นๆนะครับก็จะมี topic main idea แล้วก็ supporting idea แล้วก็มี conclusion นะครับถ้าเป็น paragraph สั้นๆ แบบเป็น paragraph เดียวนะครับ แต่ในกรณีที่บทความนั้นนะครับหรือ article นั้นนะครับมีหลาย paragraph นะครับมีหลาย paragraph เราก็จะมีการ organize นะครับบทความที่ลักษณะเดียวกันนะครับแต่เราจะ organize ไว้เป็น paragraph สมมุติว่าบทความที่ยาวๆ paragraph แรกก็จะเป็น introduction หรือ paragraph เปิดนั่นเองนะครับเราอาจจะเจอ main idea ของเรื่องอยู่ใน paragraph แรกนะครับ paragraph ที่ 2 ก็จะเรียกว่าเป็น body เป็น body ของ paragraph นั่นเองนะครับแล้วก็ paragraph ตอนท้ายจะเป็น conclusion นั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นการอ่าน ไม่ว่าจะเป็นการเขียน paragraph ทุก paragraph นะครับจะต้องมีความสัมพันธ์กันอย่างสละสลวยนะครับ เหมือนกับบทความสั้นถ้ามี paragraph เดียวนะครับก็จะมีความสละสลวยมี main idea มี supporting idea แล้วก็มี conclusion นะครับ3อย่างนะครับ